ที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by นิชิโนสไตล์ประจำวันที่ 24 กันยายน 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยนะฮะเราดูข่าวฟุตบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวแบบไหนน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงวันนี้ เป้าหมายนิชิโนะที่ยุโรปยืนตัวจริงกดสกอร์แรกในนาทีที่ 1 ของเกมโดยคนนี้ทำผมจูดเบลนะฮะที่เพิ่งได้รับสัญญาฉบับใหม่เปิดฤดูกาลซัดประตูแรกใส่ทีมคู่แข่งทันทีหลังเริ่มเกมไม่ถึง1นาทีเท่านั้นเขาคือหนึ่งในแข้งลูกครึ่งไทยบนเวทียุโรปที่อากิระนิชิโนะล็อกเป้าเจรจาคว้าตัวสู่ทีมชาติไทยในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ โดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผม U18 ปีนัดล่าสุดนั้นสโมสรฟุตบอลเชลซีลงสนามพบกับทางไบรตันซึ่งเชลซีนั้นส่งจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 16 ปีคนนี้ลงสนามเป็นตัวจริงยืนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าโดยเริ่มเกมมาเพียงแค่ไม่ถึง1นาทีนะฮะจูดเบลคนนี้ก็พังประตูพาเชลซีนั้นบุกขึ้นนำไบรตันถึงถิ่นไป 1-0 ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะจบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 ทั้งนี้จูดเบลคือหนึ่งในนักเตะลูกครึ่งไทยยุโรปนะฮะอยู่ในนโยบายของทางอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่กำลังจับตาและก็เดินหน้าเจรจาดึงตัว สู่ทีมชาติไทยเพื่อเป็นกำลังสำคัญกับเป้าหมายในการพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกครั้งแรกในอนาคตสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับผมเจ้าหนูจูดเบลคนนี้เตรียมลงสนามให้กับเชลซีU18 ปีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ U18 ปีนั่นเองครับเป็นอันว่างานนี้ทางนิชิโนะก็ได้เล็งหมายตาเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยครับงานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะฮะต้องรอไปรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้ครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ วิสเซลโกเบประกาศทอตเทนฟิงค์ลาออกจากกุนซือวิสเซลโกเบเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้สโมสรวิสเซลโกเบทีมดังในศึกเจลีกประกาศมาว่าทอเทนฟิงค์นะฮะออกจากหัวหน้าฝึกสอนของทีมโดยเป็นความตั้งใจของเจ้าตัวของตนเองนอกจากนี้ทีมงานสตาฟทั้ง3คนจะถูกยกเลิกสัญญาอีกต่างหาก โดยอดีตกองกลางบาเยิร์นมิวนิกเผยความรู้สึกมาว่าผมมีช่วงเวลาที่ดีในโกเบนะฮะนอกจากนี้เรายังประสบความสำเร็จจากฟุตบอล2รายการถือเป็นประวัติศาสตร์และก็ทำให้เรานั้นได้เชื่อมโยงกันโดยตลอด โดยการบอกลาเมืองนี้ทีมนี้และเหล่าแฟนบอลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและผมรู้สึกเหงามากเลยนะเราสามารถทำงานร่วมกันเพื่อให้บรรลุเป้าหมายใหญ่แต่ผมตัดสินใจกลับไปหาครอบครัวของผมผมคิดว่าเรายังสามารถทำผลงานได้ดีในเกมลีกและยังมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก็คือ AFC Champions League ดังนั้นผมขอให้คุณโชคดีในอนาคตผมจะคอยดูแลจากแดนไกลและสนับสนุนคุณผมภูมิใจที่ได้ทำงานที่สโมสรแห่งนี้ นี่นะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะทางวิสเซลโกเบนะผมประกาศทอนเทนฟิงเนี่ยลาออกจากกุนซือเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ ว่าใครจะมาเสียบแทนกุนซือรายนี้นั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ธีรศิลป์ตะบันสุดงามเสียดายชิมิสึไล่ไม่ทันแพ้อุระวะคาชินเลยทีเดียว โดยกันนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะผมลงสำรองนาทีที่ 62 นะฮะก่อนจะซัดประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่ก็ไม่สามารถช่วยให้ชิมิสึเอสเพานะฮะรอดพ้นจากความพ่ายแพ้หลังถูกอุระวะเรดไดมอนด์บุกหันไป 2-1 ทำให้อุระวะเรดนั้นเก็บเพิ่มอีก 3 แต้มขยับรั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนส่วนด้านชิมิสึเอสเพาแพ้ 8 นัดจากทั้งหมด 9 เกมหลังสุดกันเลยทีเดียว โดยนะผมเริ่มเกมมาทั้งสองทีมนั้นต่างพยายามทำเกมรุกเข้าใส่กันเพื่อหวังทำประตูออกนำให้ได้ก่อนแต่ยังไม่มีทีมใดมีโอกาสจบสกอร์แบบจะแจ้งเกิดได้เกมผ่านไปแล้ว10 นาทีชิมิสึเอสเพายังเสมอกับอุระวะเรดไดมอนด์อยู่ 0-0 เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 22 นะผมทีมเยือนได้จังหวะเตะมุมยูกิโมโตะรับหน้าที่เปิดบอลเข้ามากองหลังเจ้าถิ่นมงสกัดบอลออกมาเข้าทางเรียวสเกะยามานากะนะฮะได้จังหวะยิงด้วยซ้ายเต็มข้อจากด้านเขตโทษบอลพุ่งเช็ดคานเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามช่วยให้อุระวะเรดไดมอนด์นั้นบุกนำชิมิสึไป 1-0 นาทีที่ 30 นะผมยูกิโตะซูซูกินะฮะได้จังหวะเลี้ยงบอลหลบกองหลังทีมเยือนแล้วจ่ายบอลต่อไปให้กับจูเนียร์ดูทราได้โอกาสยิงด้วยขวาจากหน้าเขตโทษบอลพุ่งตรงกรอบแต่ยังเป็นซูซากุดิชิคาวะพุ่งปัดบอลออกไปได้นะฮะ ต่อมานาทีที่ 40 ยูสุเกะคาวาอิได้บอลก่อนจะเลี้ยงขึ้นมาทางฝั่งซ้ายแล้วจ่ายบอลต่อมาให้กับจูเนียร์ดูทราเจ้าบอลหลบกองหลังทีมเยือนดึงจังหวะก่อนยิงด้วยเท้าซ้ายจากหน้าเขตโทษบอลพุ่งตรงกรอบแต่ไปเข้ามือซูซากุนิชิคาวะซะอย่างนั้น หลังจากนั้นผมไม่มีทีมใดได้ประตูเพิ่มเติมหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกชิมิสึเอสเพาตามหลังอุระวะเรดไดมอนด์ไป 0-1 มาต่อที่ครึ่งหลังนาทีที่ 50 นะครับเมื่อยูสุเกะคาวาอิจ่ายบอลไปให้กับยูอิโตะซูซูกิได้บอลก่อนจะเลี้ยงหลบผู้เล่นทีมเยือนในเขตโทษก่อนตัดสินใจปั่นด้วยขวาบอลหลุดกรอบออกไปแค่นิดเดียวหลังจากนั้นอีก8นาทีต่อมาเจ้าถิ่นได้จังหวะสวนกลับนะฮะเมื่อจูเนียร์ดูทราคนนี้ ได้บอลก่อนจะเลี้ยงขึ้นมาหน้าเขตโทษของทีมเยือนก่อนจ่ายบอลไปทางขวาให้กับยูสุเกะอาคาวาอิก่อนจะเปิดบอลย้อนมาให้กับเคนตะนิชิสวะได้จังหวะแปบอลด้วยซ้ายก่อนบอลไปติดปลายมือของซูซากุนิชิคาวะปัดข้ามคานออกไป ก่อนที่นาทีที่ 60นะผมจะเป็นทางฝั่งทีมเยือนได้บุกบ้างนะฮะแต่จังหวะที่คาซุกินิกาสวะตัดบอลแถวหน้าเขตโทษของตนเองก่อนจะแทงทะลุช่องให้กับลีโอนันโดได้บอลหลุดเดี่ยวขึ้นมาก่อนจะเลี้ยงหลบแนวรับเจ้าถิ่นแล้วไหลไปให้กับชินโซโคโรกิได้ยิงโล่งๆนะฮะเข้าประตูไปช่วยให้อุระวะเรดไดมอนด์นั้นนำห่างชิมิสึเอสพาวไปเป็น 2-0 หลังจากนั้นอีก2นาทีต่อมาเจ้าถิ่นเปลี่ยนตัวผู้เล่นคนเดียว3คนรวดโดยหนึ่งในนั้นก็มีเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะฮะที่ลงสนามไปแทนจูเนียร์ดูทรานั่นเอง ต่อมาช่วงทดเวลาบาดเจ็บ1นาทียูสุเกะโกโตะได้บอลจากทางด้านซ้ายก่อนจะเปิดเข้าไปในเขตโทษแล้วเป็นทางธีรศิลป์แดงดาได้จังหวะเอี้ยวตัววอลเล่บอลด้วยเท้าซ้ายนะฮะส่งบอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามช่วยให้ชิมิสึในเอสเพานั้นไล่ตามอุระวะเรดไดมอนด์ไป1-2หลังจากนั้นทั้งสองทีมได้ผมต่างพยายามทำประตูกันทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ไม่มีทีมใดทำประตูเพิ่มเติมได้หมดเวลาการแข่งขันอุระวะเรดไดมอนด์นั้นบุกเอาชนะชิมิสึเอสเพาไป2-1 เก็บ3แต้มสำคัญได้พร้อมขยับรั้งอันดับที่8ของตารางคะแนนขณะที่ทางชิมิสึเอสเพาแพ้เป็นเกมที่8จากทั้งหมด9นัดหลังสุดอยู่อันดับที่16ของตารางคะแนนกันเลยทีเดียวนะครับเอานะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงนะครับผมคู่ของทางชิมิสึเอสเพานะฮะกับอุระวะเรดไดมอนด์นะผมแม้ว่าเจ้ามุ้ยจะยิงสุดสวยให้กับลูกนี้ก็ตามนะฮะแต่ก็ไม่สามารถพาทีมชนะไปได้ในเกมนี้ก็ซึ่งทำให้ทางชิมิสึนั้นแพ้ตามหลังอยู่ตอนนี้จาก9เกมหลังสุดเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าอยู่อันดับรองบ๊วยของตารางคะแนนกันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เสี่ยงชีวิตนั่งใต้ท้องรถทัวร์เพื่อลุ้นคัดทีมนักเรียนไทยผลเกินคุ้ม โดยกันนี้จากเด็กบ้านนอกนะผมอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะที่ไม่เคยออกนอกพื้นที่ภาคอีสานเลยไปคัดเข้าโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษแล้วจับพลัดจับผลูพาทีมศรีสะเกษคว้าแชมป์ฟุตบอลกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 20 พ่วงด้วยนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ทำให้เจ้าตั๊กสุมัญญาปุริสายที่มีชื่อคัดทีมนักเรียนไทยอายุ 18 ปีในเวลานั้นพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ โดยงานนี้เจ้าตั๊กได้เล่าว่าตอนนั้นตนเองก็ต้องเข้ากทมครั้งแรกกับเพื่อนๆการคัดเป็นรอบๆนั้นซึ่งต้องไปกลับกทมศรีสะเกษโดยนะผมมีอยู่รอบหนึ่งนะฮะที่ตนต้องนั่งรถไฟนั้นไปคัดที่กทมและตอนเย็นต้องกลับศรีสะเกษโดยรถทัวร์เพื่อไปเรียนต่อในวันรุ่งขึ้นโดยไปกับเพื่อน 2-3 คนแต่รถทัวร์เกิดที่นั่งเต็มซะอย่างนั้น ยังไงผมกับเพื่อนก็ต้องรีบกลับมาให้ทันไปเรียนให้จงได้อ่อนวอนเขาอยู่นานสุดท้ายจ่ายค่ารถทัวร์เต็มจำนวนแต่ไปนั่งตรงใต้ท้องรถที่เก็บกระเป๋าสัมภาระนะฮะต้องเอากระป๋องน้ำอัดลมที่กินแล้วไปขัดประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้มันปิดเพราะถ้าปิดจะไม่มีอากาศหายใจไหนต้องเสี่ยงกับการลื่นหล่นถ้าเกิดว่าประตูเปิดอ้าวันนั้นนั่งรถ 7-8 ชั่วโมงไม่มีใครหลับใครนอนกันเลยต้องคอยดูกระป๋องไม่ให้เลื่อนหล่นเพราะถ้าหล่นแล้วฝามันปิดสนิทก็มีโอกาสตายกันยกแก๊งเพราะไม่มีอากาศหายใจและคนขับรถทัวร์ก็คงจะไม่รู้ว่าฝามันปิดสนิทถือเป็นประสบการณ์เสี่ยงตายครั้งหนึ่งในชีวิต แต่การเสี่ยงครั้งนั้นก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะเพราะสุมัญญาเนี่ยมีชื่อติดทีมนักเรียนไทยชุดนั้นไปลุยฮ่องกงและได้รองแชมป์กลับมาก่อนที่ทางโอสถสภานั้นจะเห็นฟอร์มแล้วดึงไปเล่นอาชีพครั้งแรกในชีวิตอีกด้วยนะครับโอ้โหนะฮะถือว่างานนี้ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่เกิดฮีโร่นะผมเพราะฉะนั้นแล้วต้องเสี่ยงต้องกล้าลุยนะฮะแบบนี้ก็เสี่ยงเสียวตายเหมือนกันนะครับสุดยอดจริงนะฮะสุมัญญาคนนี้มีประสบการณ์ที่มากล้นซะเหลือเกิน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มิก้าประกาศข่าวดีหลังเทย่าตั้งครรภ์พร้อมได้ลูกชาย โดยกันนี้ทางมิก้าชูนนศรีแนวรับทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะลงคลิปเรื่องราวผ่านโลกโซเชียลของตนเองและก็ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเทย่าโรเจอร์ภรรยาหวานใจของเขานั้นได้ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยโดยเป็นเพศชายนั่นเอง โดยสำหรับคลิปนี้นะผมเป็นเรื่องราวที่มิก้ากำลังบรรจงจูบท้องของภรรยาอย่างตั้งใจรวมไปถึงนะฮะจูบเบาๆท่ามกลางชายหาดส่วนกำหนดคลอดนั้นเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับทางนี้มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆต่างร่วมแสดงความยินดีกับมิก้าและก็เทย่าอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็แสดงความยินดีกับพี่มิก้าชูนนศรีคนนี้ด้วยกันละกันครับถือว่าเป็นการยิงเข้าประตูเมียของตนเองจริงๆเลยครับเข้าปุ๊บท้องปั๊บทันทีเลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สุโขทัยขยายสัญญาโค้ชอันรวม3ปีโดยกันที่ทางสุโขทัย FC ทีมฟอร์มร้อนแรงนะฮะหลังจากศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020 ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บชัยชนะได้2นัดติดต่อกันพร้อมขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่4ของตารางคะแนนด้วยผลงาน6นัดชนะ4เสมอ2มี12แต้มตามหลังจากจ่าฝูงทรูแบงคอกแค่3แต้มเท่านั้น โดยกันนี้ล่าสุดเขตพงศ์กุลนาสิรินะฮะผู้จัดการทีมสุโขทัย FC ได้เปิดเผยมาว่าสโมสรได้ทำการต่อสัญญากับโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพออกไปอีก1ปีบวกออปชั่นต่ออีก1ปีโดยมีการต่อสัญญาไปเมื่อก่อนที่ทางสุโขทัยนั้นจะเปิดบ้านเอาชนะ SCG เมืองทองไป 1-0 โดยการต่อสัญญาโค้ชอั๋นเนี่ยจะทำให้กดีกุนซือสมุทรปราการนะฮะจะอยู่คุมทัพค้างคาวไฟไปอีกอย่างน้อย3ปีพร้อมทั้งพัฒนาเยาวชนของทีมให้ขึ้นมาอีกต่างหากครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ สุโขทัยก็ขยายสัญญาโค้ชอั๋นรวมถึง3ปีกันเลยทีเดียวนะฮะงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by นิชิโนะ สไตล์ประจำวันที่ 24 กันยายน 2563 โดยใช้ผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ